เห็ดละโงกขาวครับ เป็นหมูเลยครับ คุณครับ จุ่มมันอยู่ครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ จะได้มาคูณ เห็ดผึ้งดำครับ จุ่มเป็นดูอยู่ครับกำลังพอดีแกงเลยครับ อู้ปุกลุกคือตุ๊กตาลมลุกนี่ครับแต่ว่าชอบจะได้มาเรื่อยๆนะครับไปต่อครับ เฮ้ย งามด้วยนี่ ว่าแต่สีบ่พ่อแบบนี้ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับสีสวยเลยครับเอ้ย ตัวนี้ สองดอกครับ ผมบ่คิดว่าสีบ่พอจังสี อยู่ในคนทางเลยครับนี่ อืมเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกขาว สามสี่ สวัสดีครับเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชลท่องเก็บเห็ดครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม วันนี้เป็นช่วงสายๆของวันที่แปดเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพิกัดคือป่านนทองหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีครับหมายแรกของเขาพี่น้องเขาจะเริ่มจากว่างบากไปครับแล้วก็พอแล้วครับนี่ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับนี่พี่น้อง สองดอกแรกแหกหมานครับ มาหลุนว่าเขาจะหมานบ่ครับสิจบอยู่หมายเดียวบ่ เมื่อวานบ่ได้เอาปลาให้ถึงพี่น้องในเบิ่งกะเจ็บเขียวด้วยครับ เห็ดละโงกดอกแรกของเราได้อยู่ข้างทางด้วยครับพี่น้อง ไปต่อครับ กอแดงแกงหวานครับ มันบ่งามนะครับ นี่ครับดอกนึงครับ โอ้ตะกอเบิดไปน้อยหนึ่งครับแต่ยังงามอยู่ครับ เห็ดละโงกขาวบานครับ โอ้บานก็เอาละครับพี่น้องคู่มือเฮ็ดหาอย่างแข้ง เห็ดละโงกขาวครับ เป็นหมูเลยครับ คุณครับ จุ่มมันอยู่ครับ เริ่มจากบอลจุ่มเพิ่นก่อนเนาะครับ หมูเดียวนี่แกงอิ่มเนี่ยครับ แต่ว่าหากใหม่ไล่ๆครับเอาออกยากครับโอ้ขาดซ้ำครับ เบาขาดน้อยนึงครับว่าเป็นยังครับ ดอกแรกเป็นสีละครับ เห็ดอยู่นี่อันไหนมัน หากใหม่มันหลายครับ นี่ หนึ่งเนาะครับซ้ำนี่ หนึ่งแกงในวัดครับ สวยๆเลยครับ หากใหม่มันหลายครับเอาหยากแน่ อยู่ในที่หกน้ำแน่แหละครับ นี่ก็เบาขาด้วยกันครับ โอ้เก็บ ของขายเก็บยากเนี่ยครับพี่น้อง มันหมานครับมันหมานครับพออยู่บ่แบบนี้ครับ มาบางบากครับหมานตลอดอยู่เลยครับพี่น้องเจ้าที่มันใจดีครับเป็นรีโตนครับ อืม ไปต่อครับ บานนี้ เห็ดผึ่งนกยูงครับเออพอกันตอนเถาครับเถาว่าเป็นยังนะครับ เนื้อหนังมังสายังดีอยู่ครับทนายสามดอกคุณครับ สวยเลยครับ เอ้ยยังงามเลยครับเนี่ยทั้งหมดสองดอกครับทั้งหมดสองดอกครับ ผึ้งนกยูงครับ ขาเป็นยาวขาศอกผมครับ สองสามดอกครับ เห็ดผึ่งแดงชี้โอ้เห็ดผึ่ง <laughs> ขาลายครับโอ้ ตัวพิษครับขอโทษได้หลายครับ แต่ขอกราบขอใจ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับไปพี่น้องที่บ่ถิ่มบ่ป๋าจอดันทองครับคอยสนับสนุนสุดเสมอมาขอบคุณครับที่เมตตาครับ มาเอาความไม่เกือบทุกเขียวครับเห็ดผึ่งแดงขาลายในจุดนี้ครับ อยู่ในฟังห่วยครับพี่น้องน้ำไหลเย็นดีขนาดนะครับแถวๆนี้ครับ สวยเลยครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ จะได้มาคูณกับเห็ดละโงกสมครับเห็ดละโงกสมก็ จะได้มาเกิดแกมเพิ่น เป็น เห็ดช่วงนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องมันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ฝนมันเล็งคันเห็ดเกิดห้างนี่ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนํครับ นี่ล่ะ ไปต่อครับ อืมเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกขาว สามสี่ดอก บ่ขึ้นว่าสิบ่พอเลยครับ ขีบง่ายครับอัน หากเพิ่นบ่หลายจุดนี้ บ่คือหมู่แหลกที่ต้องพอครับ อยู่นำกันทั้งเห็ดผึ้งดำเพราะจุดนี้เขาเก็บเห็ดผึ้งดำตลอดครับมา บ่คิดว่าเพิ่นจะเกิดนะครับ ไข่อยู่มาพอตอน กำลังพอดีครับ กำลังแหลกแก้มครับ เอาเห็ดผึ้งดำครับบัดนี้ เอ้ย อยู่คู่กันเลยครับ สวยๆครับ เห็ดผึ้งดำครับ จุ่มเป็นอยู่อยู่ครับกำลังพอดีแกงนะครับ ทางหนาเนี่ยไปเห็นอีกแล้วครับสองสามดอกครับ อู้กระปุกลุกกระตุกตาลมลุกนี่ครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับข้างหลังอีกดอกนึงครับนี่นี่ดอกนี้ครับนี่สวยๆเลยครับ เนี่ยไปไกลๆเห็นอีกแล้วครับดอกนึงครับ สวยๆเลยครับ นอนตื่นสายขนาดเลยครับ สองสามดอกครับ กันท้องจะบ่ค่อยเคลียร์เห็ดเด้อครับบ่บ่ค่อยเคลียร์ใบตองฉันเพิ่นไหวครับ เพราะว่าช่องจะได้มาเรื่อยๆนะครับไปต่อครับ เฮ้ย งามด้วยเนี่ย ว่าแต่สีบ่พอแบบนี้ เฮ้ยตุ่มๆที่สวยเลยครับ นี่ไข่ยังยังมีอยู่ครับ บ่กล้าแตะแห้งครับนี่เดี๋ยวเพิ่นก็ใหญ่สองมือเข้ามาเอาอีก ว่างไงมีห้อยคนก็มาเอาอยู่แล้วครับ เอ็ด สีสวยเลยครับ มาหลุนว่า โอ้จะได้เต็มตาบ่ครับ ชดเชยให้พ่อพี่น้องได้เต็มตาบ่มื้อนี้ บ่ได้เก็บเมื่อวาน เจ็บเขียวแห้งครับ ได้เครื่องตาแล้วครับ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับสีสวยเลยครับเอ้ย ตัวนี้เรื่องบ่งกือแล้วครับนี่ ตัวนี้ครับงามๆครับนี่นี่ สีสวยเลยครับนะ อืม สองดอกครับ ไปต่อครับ <laughs> บ่คิดว่าสิมาพ้อจังสี อยู่ในหนทางเลยครับนี่ โอ้หมานไผหมานมันเนาะครับ เห็ดละโงกขาว มื้อนี้เฮาได้พูดประมาณโลกกว่าๆแล้วครับ ดอกมันใหญ่เด้ครับ เฮ้ย เฮ้ย มันหมานเลยครับมันหมานเนาะครับ แต่นี่เครื่องความมันไข่มันเปื่อยแล้วครับนี่ ไปต่อครับ เห็ดละโงกเหลืองบานครับ บางยังแข็งแรงดีหรอกครับเขาพริกเขาเกลือดีขนาดครับ ช่วงเห็ดหายากเด้อครับพี่น้อง ทำนี่แม่นเฮาบ่เอาไปประกอบอาหารเฮาก็เอาเห็ดเสืออะไรคือกันครับทำนี่ ก็ติดตามมือเลยครับพี่น้อง ว่าอัน เห็ดในไฮ่สวนป่าเห็ดรวมของจอยนนทองจะซ้ำใดครับจะเกิดบ่ปีสีมานี่ครับ เนี่ยไปเห็นอีกแล้วครับ เห็ดผึ้งแดงขาลายครับ อยู่ในโพดเลยครับ เออ โพ้นโจทย์ครับ ป้าเนี่ยนี่ก็เอาทุกเที่ยวแล้วครับพี่น้อง พอเจ้าน้ำทองจะบ่ค่อยเคลียร์ครับ จะได้มาสัมแผลเก่าได้ครับถ้าเคลียร์นี่เฮ็ดจะไหวเลยครับไปต่อครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ อู้งามขนาดขายาวอาดลาดปานนางฟ้าไทยครับเห็ดผึ้งดำครับอันนี้ครับอยู่ใกล้ๆกันหนึ่งครับนี่ มาดุนว่าสิมานทำไรครับ นี่ กระปุกลูกคือตุ๊กตาหลมลูกนี่ครับ เห็ดผึ้งดำครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูครับเนี่ยไปเห็น เห็ดต้นหนอกผลครับดอกงามๆมาเลยครับ ครับงามๆเลยครับ หากมันยาวขนาดนี้ครับเห็ดอันนี้ บางท้องถิ่นเขาเอิ้นเห็ดเผาครับ บางท้องถิ่นเกินเห็ดตรงน้ำฝนครับดอกอ่อนๆดีๆครับนี่ ที่เฒ่ากับบ่เฒ่าที่นุ่มกับบ่นุ่มพอดีเลยครับไว้กลางคนครับไปต่อครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ โอ้บักงามนึงครับตั้งหน้าเห็นดอกนึงครับตุ้มๆสวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับ โอ้ยเห็นครับ ดอกตุ้มๆงามๆนะครับ ดุนครับจะจบอยู่ไหมเดียววะครับไปต่อครับ ไข่เห็ดละโงกขาวครับ ที่ละครับลักษณะของมันอันนี้ มันเคสเกิดห่างนี่จะเป็นในลักษณะนี้ครับว่าจักมีบ่งคือว่าจักหอยถากมากินครับไปต่อครับ เห็ดผึ้งดำครับหาโค้งกลับแล้วครับพี่น้อง ดูเนาะจะมาทำไรครับมัน กะคงสมควรแก่เวลาแล้วล่ะครับพ่อพี่น้องในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้ ก็ขอบคุณผืนป่าขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์เฮ็ดให้เฮ็ดได้เกิดเพราะเฮาได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจอยเดินทองครับขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้ท่านใดครับมื้อนี้ เฮาก็ได้หมานอยู่ดอกครับมื้อนี้ได้คำมาหมานอยู่ดอกครับ เกือบเต็มตาถือว่าเต็มตาเนาะครับซ้ำนี้ก็ได้ ว่าเฮ็ดหายากแห้งครับพ่อพี่น้อง เฮ็ดบานเฮาก็บ่ค่อยพอเลยมื้อนี้ เฮ็ดดอกนี้คือ เฮ็ดอันนั้นเด้อครับเฮ็ดอุ้งอุ้งนกหน่อยครับอัน แม่บ้านเพิ่นกดถ่ายแล้วก็ กดบ่ถือครับ กลายเป็นกดปิดไปเลย เฮ็ดละโงกเฮากะ ได้ประมาณโลกว่าๆเด้อครับเฮ็ดละโงกขาวครับ บ่คิดว่าสิพอเลยครับมื้อนี้ หมานๆเลยครับ ครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขออยู่ที่เพียงเท่านี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ พ่อแม่พี่น้องจงพบแต่ความสุขความเจริญถ้าทำไม่ทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ถ้าทำไม่สุขให้ไม่สุขยิ่งๆขึ้นไปปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งปรารถนาร่ำรวยกันทั่วหน้าอาโรคยาปรามาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับกราบสวัสดีครับ พอคลิปหน้าครับเสียงลงเลย